เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับแค่ว่าเราเนี่ยชอบอยู่บ้านมากแล้วแค่เดินออกไปซื้อกาแฟเนี่ยยังคิดแล้วคิดอีกเลยนะครับถ้าเพื่อนๆรู้สึกเป็นคนที่ขี้เกียจออกจากบ้านหรือว่าเหนื่อยเวลาออกจากบ้านแค่แบบแม้กระทั่งไปเจอพนักงานเซเว่นก็รู้สึก ขี้เกียจอะไรเงี้ย เราอาจจะเป็นคนเหมือนกันครับก็คือคน introvert นั่นเองแต่ว่าจะเป็น introvert สุดขั้วหรือเป็นครึ่งๆกลางๆ หรือว่าเป็นแค่ไหนอะไรเงี้ยก็แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าวันนี้ผมหยิบหนังสือฉันก็แค่ไม่ชอบโลกที่วุ่นวายนะครับ ของคุณมารีนมาซี่วิลสันนะครับจากสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะครับ ก็แปลโดยคุณ พรเลิศอิดนะครับ เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากเพราะว่าในนี้เป็นหนังสือสีนะเพื่อนๆแล้วก็ มีภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับให้เราอ่านเพลินๆนะครับซึ่งมันเป็นประสบการณ์ชีวิตของคุณมาซี่นะครับว่า เขาเนี่ยก็เป็นคน introvert แล้วก็ผ่านเรื่องราวน่าอับอายหรือเรื่องราวที่ทำให้เขารู้ซึ้งได้ว่าคน introvert เนี่ยอยู่ยังไงแล้วเราเป็นเหมือนกันไหมหรือว่าเรามีวิธีปรับตัวยังไงในการที่เราเป็น introvert เนี่ยที่จะอยู่ร่วมในสังคมหรืออะไรอะไรต่างๆนะสำหรับคนที่ชอบเรื่องแบบ introvert นะครับก็มาฟังกันได้นะครับ <coughs> โอเค เข้าเรื่องนะครับ เขาบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเธอชื่อมาซี่นะครับเป็นคน introvert แล้วก็ไม่ได้รู้มาตั้งแต่ต้นหรอกเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะก็ไม่มีคำนิยามนี้ใช่ไหม แล้วก็ ยังไม่มีใคร ส่วนใหญ่ในยุคนั้นก็จะเป็นยุคที่ คนที่เข้าสังคมเก่งอ่ะจะเป็นคนที่โดนชมแต่คนที่ชอบเล่นอยู่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ยก็จะโดนพ่อแม่ไล่นะครับว่าทำไมไม่ออกไปเล่นกับเพื่อนมาเล่นของเล่นอะไรอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ พวกเราเหล่า introvert เนี่ยล้วนอาศัยอยู่ในโลกที่ถูกออกแบบมาสำหรับเรา extrovert ใช่ไหมการที่พวกเราจะอยู่อย่างสุขภาพดีและมีความสุขได้จึงต้องค้นหาหนทางของตัวเองบนโลกใบนี้นะครับ พูดมันง่ายใช่ไหมครับไม่ว่าจะหายนะในความสัมพันธ์เรื่องราวสุดวุ่นเวลาเราเจออะไรเงี้ย คือมันเป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคมากๆสำหรับคนเป็น introvert นะครับ ซึ่งคุณมาซี่เขาบอกว่าหลังจากพยายามแล้วก็ล้มเหลวมาหลายปีเนี่ยที่เขารับการบำบัดมานับไม่ถ้วนเนี่ยเขาก็ได้ประสบการณ์ทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบพอที่จะมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งได้นะครับ ซึ่งเขาก็มีเรื่องยิบๆย่อยๆมาแบ่งปันว่าเอ้ยคุณเป็นคน introvert มากขนาดไหนหรือว่าคุณอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับซึ่งมันมีแบบทดสอบเหมือนหนังสือ introvert ทั่วไปก็คือมีประมาณกี่ข้อนะ10ข้อนะครับ อ่ะอย่างข้อแรกเขาบอกว่า คุณหลีกเลี่ยงที่จะแบ่งปันไอเดียของคุณจนกว่าจะมีเวลาให้คิดทบทวนมากพอและคุณจะรู้สึกกระวนกระวายหรือว่าหงุดหงิด เมื่อคนอื่นร้องขอการตอบสนองจากคุณอย่างเร่งด่วนเช่น วันศุกร์นี้ไปดูหนังด้วยกันไหม ว่าไงไปป่ะแค่ตอบว่าไปหรือไม่ไปเองนะฉันไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะ <laughs> อะไรแบบเนี้ยซึ่งคน introvert ก็แบบก็ฉันกำลังคิดอยู่ไงใช่ไหม แต่ว่าบางทีเราจะเป็นคนที่ชอบคิดนานจนบางทีคนที่เขาชวนไปด้วยเนี่ยเขาสงสัยว่าสรุปมึงจะไปหรือไม่ไปเนี่ยใช่ไหมครับ มันก็เนี่ยแหละธรรมชาติของ introvert นะครับ2คือคุณรู้สึกสงบสุขที่สุดนะครับเมื่ออยู่ลำพังนะครับการปลีกวิเวกนำความสุขมาสู่คุณแล้วก็คุณมีความสุขไม่ได้อยู่กับตัวเอง แบบที่ชอบพูดว่ามักอยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่ไม่เปลี่ยวเหงานะครับคือบางคนอาจจะชอบคิดว่าเวลาอยู่คนเดียวเนี่ยจะเหงามากหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องการเพื่อนบ้างไหมอะไรเงี้ยแต่บางทีคน introvert เนี่ยเขา รู้สึกมีความสุขแล้วก็ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวเลยเพราะว่าเขามีอะไรทำเยอะแยะมากกับเวลาส่วนตัวของเขานะครับ ข้อ3คุณโหยหาพื้นที่ เงียบสงบแสนสบายเพราะว่าสถานที่ที่เนืองแน่นไปด้วยผู้คนเนี่ยทำให้คุณรู้สึกตึงเครียดนะครับปาร์ตี้คือสิ่งที่เกินจะทนแล้วก็คุณยินดีจะมองจากที่ไกลๆมากกว่าที่จะเข้าไปร่วมในใจกลางการเฉลิมฉลองนะครับแล้วยิ่งวุ่นวายมากเท่าไหร่เนี่ยคุณก็จะยิ่งเฟดตัวหายนะครับซึ่งอาจจะเป็นการที่เพื่อนๆถามหาคุณบ่อยๆนะเฮ้ย มาซี่ไปไหนเนี่ยสมมติคุณชื่อมาซี่มาซี่ไปไหนเนี่ยเพราะว่าเข้าปาร์ตี้มาแป๊บเดียวก็เอาหายไปแกหายหน้าไปไหนซึ่งนั่นก็คือมาซี่แอบไปหลบอยู่ในห้องน้ำ <laughs> ก็คือเหนื่อยในการที่เจอสถานการณ์ปาร์ตี้นะครับ4ครับคุณไวต่อสิ่งเร้าสุดๆนะครับเสียงดังเสียงดังดังๆอะไรมากๆเนี่ยคุณจะไม่ชอบแล้วก็คุณจะสะดุ้งตกใจการได้ยินเสียงรบกวนอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้คุณปวดหัวแล้วก็แสงสว่างจ้าเหมือนกันก็จะทำให้คุณปวดหัวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น คุณเป็นคนที่ sensitive แหละถ้าคุณเป็นคน introvert นะครับ ข้อ5คุณจะพิจารณาผลลัพธ์และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการตัดสินใจอย่างละเอียดนะครับทั้งยังไม่อยาก เสี่ยงหากไม่จำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีเดิมพันสูงนะครับ อย่างเช่นหาประสบการณ์ที่หลากหลายหรือว่าเอาเงินไปซื้อเจ้าหมี บีบีดีนะอะไรแบบนั้นนะครับ6ครับคุณมีเพื่อนแท้แค่1หรือ2คน ไม่ใช่มีเพื่อนซีกลุ่มใหญ่ขณะที่คนอื่นบอกว่ายิ่งมากยิ่งดีแต่คุณกลับบอกว่ายิ่งน้อยยิ่งดีนะครับคุณพอใจที่จะใช้พลังงานไปกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและใกล้ชิดมากกว่าที่จะใช้มันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่กว้างขวางแต่ผิวเผินและคุณภักดีอย่างยิ่งกับคนจำนวนน้อยที่อยู่ในส่วนลึกของจิตใจคุณนะครับ ดังนั้นถ้าคุณรักใครอ่ะถึงเพื่อนคุณจะน้อยนะแต่เวลาคุณรักเขาแล้วเนี่ยคุณจะรู้จักถึงตัวตนเขาลึกมากๆแล้วก็ มีอะไรเนี่ยคุณพร้อมจะ support เขาแล้วก็ช่วยเขาแม้ว่าเพื่อนคุณจะน้อยแต่ว่า มันเป็นคุณภาพอย่างยิ่งนะครับ7ครับบ้านคือที่หลบภัยของคุณนะครับเป็นพื้นที่ที่คุณบรรจงสร้างเพื่อตัวเอง นอกจากที่นี่แล้วก็แทบไม่มีที่ไหนที่คุณอยากไปเลยหากตัวเลือกคืออยู่บ้านกับไปข้างนอกนะคุณก็มักจะเลือกอยู่บ้านถ้าเกิดมีแขกไม่ได้รับเชิญมาเคาะประตูคุณก็จะรู้สึกเหมือนโดนคุกคามนะครับ แล้วก็คุณอยากจะให้ส่งข้อความมาบอกล่วงหน้าก่อนที่จะมาถึงบ้านนะครับซึ่งนี้ จริงมากๆถ้าอยู่ๆแบบคน รู้จักหรือว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วอยู่ๆมาที่บ้านเนี่ย เราก็จะรู้สึกเหมือน ไม่พร้อมรับมือยังไงไม่รู้ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเราจะรู้สึกรับไม่ไหวแล้วก็รีบวิ่งไปหลบนะครับแทนที่จะ เผชิญหน้านะครับซึ่งมันเป็น ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่ยากเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็เป็นตัวเราเนาะเราก็ต้องยอมรับมันนะครับ8ครับ คุณรู้สึกว่าการเข้าสังคมเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเหนื่อยล้าทั้งร่างกายทางอารมณ์ แม้จะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณชื่นชอบกับผู้คนที่คุณชื่นชอบแต่ว่ามันมีขีดจำกัดนะครับที่คุณรับได้ เมื่อผลักตัวเองให้ไปไกลเกินกว่าขีดจำกัดนั้นเนี่ยคุณจะรู้สึกประสาทเสียนะครับแล้วก็กระสับกระส่าย คุณจึงมักขอตัวกลับก่อนเวลานะครับแล้วก็ถึงบ้านก่อนคนอื่นเสมอนะครับ9ครับ คุณใช้เวลามากมายไปกับการคิดแล้วก็คิดมากขึ้นไปอีกสมองคุณเป็นที่ที่มีชีวิตชีวาแล้วก็มักมีอะไรใหม่ๆนะครับให้พิจารณาเสมอคุณอาจจะชอบสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาในหัวคุณเอง ไม่ก็มีโลกแฟนตาซีส่วนตัวนะครับคุณอาจจะรู้สึกแปลกๆเมื่อคนอื่นๆบอกว่าพวกเขารู้สึกเบื่อนะครับ แล้วคุณก็จะคิดว่าเฮ้ยเบื่อได้ไงเนี่ยในหัวฉันมีอะไรคิดอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ10ครับคุณรู้สึกแตกต่างเหมือนกับว่าตัวเองมีลักษณะไม่ตรงตามค่านิยมความปกติของสังคม ซึ่งผู้คนมักจะถามว่าทำไมเธอเงียบจังเธอโมโหหรือเปล่าเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หลังจากนั้นคุณก็จะเริ่มสงสัยเช่นเดียวกันนะว่าเออว่ะเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ หรือว่าเราเป็นเอเลี่ยน <laughs> นะครับซึ่งถ้าคุณตรงใน10ข้อเนี่ยถ้าคุณตรงมาก มีตรงหลายข้อเนี่ยก็ยินดีต้อนรับสู่ชมรมคน introvert นะครับซึ่งชมรมเราไม่มีการประชุมกันนะครับเพราะต่างคนต่างอยู่นะครับ <laughs> สิ่งที่สำคัญก็คือการเป็นคน introvert เนี่ยหมายถึงว่าคุณจะรู้สึกเหมือนถูกสูบพลังจากการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นและคุณเติมพลังด้วยการอยู่ตามลำพัง ซึ่งในทางกลับกันนั่นแหละผมว่าทุกคนรู้แล้วล่ะในยุคนี้เนาะคือคน introvert ก็เติมพลังจากการอยู่คนเดียวคน extrovert ก็เติมพลังจากการอยู่กับคนหมู่มาก ซึ่งแหล่งพลังงานของคน introvert นะครับ มันมีหลายอย่างที่คุณชอบนะครับซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่า อาจจะ relate กันได้อย่างเช่นแบบ ขนมจุบจิบนะครับของกินเล่นยามดูหนังหรืออะไรเงี้ยคุณจะเป็นคนที่มีความสุขกับสิ่งเล็กๆอ่ะแล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะไป ไหนไกลๆหรือว่าไปที่ที่เขาแบบเที่ยวกันหรือว่าที่ที่เขาคิดกันเพื่อถ่ายรูปหรือว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนแล้วก็ไปซื้อของหรืออะไรต่างๆอวดโชว์อะไรต่างๆซึ่งสิ่งนั้นไม่ได้ผิดนะคือใครมีความสุขแบบนั้นก็ดีนะครับแต่ว่า ความสุขแบบคน introvert ส่วนมาก จะเป็นการ อยู่บ้านนะครับทำกิจกรรมส่วนตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็เธอบอกว่าเธอไม่ได้รู้ตัวมาตลอดหรอกว่าตัวเองเป็นคน introvert นะครับแต่มักสงสัยว่าทำไมตัวเองถึงชอบปลีกตัวจากสังคม ทำไมถึงรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ ซึ่งจริงๆเอาจริงคนเป็น introvert อะณส่วนลึกๆอะก็รู้สึกสงสารตัวเองนะบางทีนะ แบบบางทีเราก็รู้สึกเอ้ยทำไมเรา ชอบเป็นตัวที่ทำปาร์ตี้ก่อยแบบเนี้ยทำไมเราอยู่กับเพื่อนไม่ได้นานแล้วเราก็รู้สึกอยากกลับบ้านหรือว่าเราไม่รักเพื่อนวะอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง เธอเองก็บอกว่าเธอก็อยากจะเข้าสังคมนะแต่พอถึงค่ำวันศุกร์ปุ๊บสิ่งเดียวที่อยากจะทำจริงๆคือนอนอยู่บนเตียงพร้อมหนังสือสักเล่มนึง ในวันดีๆก็แค่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนน่าเบื่อแต่ถ้าวันแย่ๆก็จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนน่าเศร้าจนกระทั่งในที่สุด ก็ตระหนักได้ว่าตัวเองเป็นคน introvert และสามารถเข้าใจตัวเองได้อย่างชัดเจน มันมีคำเรียกสำหรับคนแบบนี้และคำคำนี้ไม่ใช่ตัวทำปาร์ตี้ก่อยแต่ว่าเป็นคน introvert นั่นเองนะครับซึ่งคน introvert เนี่ยก็ มันทำให้เราได้รู้ว่าเป็นคนประเภทไหนและปัญหาของคน introvert คืออะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าถ้าเธอรู้เร็วนะเธอบอกว่าถ้าเธอรู้เร็วกว่านี้ว่าตัวเองไม่ใช่คนเดียวที่ต้องรับมือกับปัญหาเหล่านั้นก็คงจะดีมากเพราะว่าเธอก็จะรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่ลำพังนั่นเองนะครับ คน introvert นะครับจะประมวลข้อมูลต่างจากพวกคน extrovert นะครับและนั่นหมายความว่าพวกเราสื่อสารต่างจากพวกเขาด้วยเช่นกันนะครับ ขณะที่คน extrovert เนี่ยนะครับสามารถ สาดถ้อยคำแสดงความไม่เห็นด้วยออกมารัวๆ แต่ว่าคน introvert มักจะหยุดคิดก่อนตอบสนองออกไป ซึ่งเธอพบเจอสถานการณ์น่าหงุดหงิดหลายครั้งเพราะว่าการแสดงออกของเธอถูกตีความแบบผิดๆโดยคนอื่นที่คิดว่าเธอทำตัวไม่ใส่ใจหรือไม่ก็ดื้อเงียบ เธอจึงมักต้องรีบร้อนอธิบายพฤติกรรมของตัวเองให้กับคนที่ดูจะไม่เข้าใจ อยู่บ่อยๆนะครับซึ่งเพื่อนอาจจะเคยเป็นนะคือการที่แบบ คนอื่นแบบ ถามเรื่องนี้แล้วก็แสดงความเห็นออกมาปั๊บทันทีเลยแต่ว่าบางทีเราอาจจะคิดก่อนนานจนแบบบางคนเขาอาจจะไม่สนใจเราด้วยแบบมึงจะคิดยังไงก็ มึงไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนี่ ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราอาจจะนึกคำตอบได้หลังจากที่พวกเขาตกลงกันแล้วเสร็จด้วย นะครับ ซึ่งมันเป็นการคิดซับซ้อนแหละการคิดรอบคอบของคน introvert นะครับซึ่งทำให้เราคิดนานกว่าคนอื่นเขานะครับ ซึ่งคน introvert ก็เกิดมาแบบนี้นะครับพร้อมกับความพิเศษมากมายที่โลกใบนี้ต้องการอย่างเร่งด่วนเช่น คน introvert เป็นนักคิด อิสระที่ไม่ต้องให้ใครมาเจ้ากี้เจ้าการในเมื่อเราทำงานอย่างอิสระเราจึงสร้างไอเดียที่ไม่เคยมีมาก่อนได้อย่างเหลือเชื่อ คุณสมบัติช่างคิดรอบคอบโดยธรรมชาติของคน introvert จุดประกายทางออกใหม่ๆ ให้กับปัญหาอันซับซ้อนนะครับ ความสร้างสรรค์ของเรายังรวมไปถึงความสามารถในการสร้างด้วยนะครับหลายคนทำอาชีพที่เกี่ยวกับการเขียน การออกแบบนะครับการปลูกสร้างหรือว่าการเขียนโค้ด สมองของเราในคิดนอกกรอบนะครับส่วนความคิดสร้างสรรค์ก็ถือเป็นหนึ่งในสินทรัพย์อันทรงพลังที่สุดของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณเป็นคน introvert เนี่ยคุณภูมิใจได้เลยนะเพราะว่าคุณมีสิ่งพิเศษเหล่านี้อยู่นะครับ และคน introvert เนี่ยจะเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษนะเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆลองสังเกตตัวเองถ้าแบบเพื่อนๆจะเป็นคนที่รู้ สมมติเสือมาข้างหลังเนี่ยเขาบอกนะว่า เพื่อนๆจะรู้ได้ก่อนคนที่เป็น introvert จะ มีประสาทสัมผัสที่รู้ได้ก่อนว่าเอ้ยมันมีอะไรแปลกๆมาถึงตัวเราซึ่งเราอาจจะไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่เราสัมผัสได้ในขณะที่คน extrovert เนี่ยอาจจะยังลั้นลาอยู่นะครับ หรือว่า บางทีเราจะเป็นคนที่ไวต่อเสียงมากๆในขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะกำลังกระซิบกระซาบ นินทาเราอยู่นะครับแต่ว่า เราเนี่ยได้ยินหมดเลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกเขาแต่ว่าหูเราเนี่ยดีมากแล้วก็ได้ยินหมดนะครับ ซึ่งธรรมชาติในการช่างสังเกตของเรากับแนวโน้มที่เรามักจะคิดอย่างลึกซึ้งเนี่ย มันส่งผลให้เราเป็นคนที่มีความสามารถอันโดดเด่นในการตีความสิ่งที่เราได้รับรู้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยที่เธอยกตัวอย่างว่าเพื่อนเธอมาบอกนะว่าแม่สามีของฉันน่ารักมากเขาเอาเครื่องดูดฝุ่นรุ่นใหม่มาให้ฉันด้วยล่ะ เขาบอกว่าเครื่องเก่าของฉันน่ะใกล้เสียแล้วแถมยังถักเสื้อตัวนี้ให้ฉันด้วยปกติฉันชอบใส่สีเหลืองแต่เขาบอกว่าสีนี้เหมาะกับฉันมากกว่าตาปลาทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบาย เพราะแบบนั้นเขาก็เลยจะมาอยู่กับฉันและพักผ่อนจนกว่าอาการดีขึ้นหวังว่าเขาจะหายไวๆนะเธอพูดน้ำเสียงแบบนี้ แต่ว่ามาซี่บอกว่า ฉันสัมผัสได้เลยนะว่าเธอกำลังรู้สึกไม่ค่อยพอใจแต่สถานการณ์จะยิ่งแย่ลงถ้าเธอขีดเส้นแบ่งอย่างชัดเจน <laughs> ซึ่งคนที่มาบอกเธอก็บอกว่าเฮ้ยเธออ่านใจคนได้เหรอเนี่ยเธอพิมพ์พลังจิตใช่ไหมนะครับซึ่งประโยค ที่ฟังแบบเนี้ยคือถ้าเราฟังผ่านๆเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าเธอก็พูดบอกเล่าเฉยๆอาจจะแบบ แม่สามีคนนี้เขาใส่ใจเราดีนะแต่ถ้าฟังลึกๆเนี่ยก็จะรู้ว่าเธอเนี่ยมีความไม่ค่อยพอใจอยู่ ในประโยคนั้นนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นการตระหนักรู้ของคน introvert นะครับ ซึ่งสิ่งที่เธอมาเล่าต่อก็คือประสบการณ์ซึ่งผมว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่เคยมีประสบการณ์ที่แบบ ผมไม่รู้มันเป็นเกี่ยวกับ introvert extrovert ไหมนะแต่ว่าคนเราครับในวัยเด็กมักจะมีประสบการณ์ที่แย่ๆซึ่งเราบางทีเราไม่สามารถลืมมันได้นะครับแล้วก็ผมจะมาเล่าประสบการณ์ของ มาซี่ให้ฟังนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตอนเด็กอ่ะเธอเผชิญเหตุการณ์ที่แบบ น่าอับอายมาเยอะแล้วก็โดนคนว่ามาเยอะนะครับแล้วก็ทั้งจะเป็นการกินข้าวที่โรงอาหารคนเดียว ต่างๆนานานะครับคำลบหลู่คำวิจารณ์คำปฏิเสธนะครับอย่างเช่นแบบเพื่อนเธอก็มาจะบอกกับเธอว่า เธอกินอาหารกลางวันคนเดียวเนี่ยทำไมขี้แพ้อะไรขนาดนั้นเธอนี่น่าเบื่อชะมัด ครูตัดเกรดเธอเพราะว่าเธอมีส่วนร่วมในห้องเรียนไม่มากพอ ไม่เอาน่าเล่นให้เป็นทีมหน่อยสิฮึกเหิมหน่อย เธอไม่รู้วิธีพูดหรือไง ทำไมลูกไม่ทำตัวให้เหมือนพี่สาวบ้างนะ ซึ่งสมัยเด็กน่ะเธอคิดว่าความคิดเห็นอันโหดร้ายของคนอื่นเกี่ยวกับตัวเธอเนี่ยเป็นเรื่องจริง แม้ว่ามันจะทำให้รู้สึกเจ็บปวดแต่ว่าพวกเขาคิดถูกแล้วหรือเปล่านะ ว่าฉันมีปัญหาอะไรเงี้ยแล้วตัวฉันมีอะไรขาดหายไปหรือเปล่า ซึ่งเธอในวัยเด็กเนี่ยเหมือนจะมีอะไรขาดหายไป แล้วพอเธอโตขึ้นเธอก็ยังรู้สึกว่า เธอมีอะไรขาดหายไปอยู่ ซึ่งเธอยังจำประสบการณ์ที่มันน่าอับอายอยู่นะครับไม่พึงประสงค์อยู่ ซึ่งเรื่องนี้ผมว่าสนุกมากนะครับ เธอบอกว่า มิสซิสเดลานี่นะครับ ครูของเธอเป็นผู้หญิงดุดันซึ่งเกลียดเรื่องไร้สาระทุกประการแถมยังมีรูปร่างใหญ่โตแล้วก็เสียงดังแสบแก้วหูด้วย หลังจากการประชุมผู้ปกครองครั้งหนึ่งเนี่ยแม่ก็บอกว่า มิสซิสเดลานี่บ่นว่ามาซี่เนี่ยสะดุ้งโหยงทุกครั้งที่เธอพูดด้วย ซึ่งนั่นไม่ใช่การพูดเกินจริงนะสำหรับเด็กที่ introvert ที่ชอบอยู่เงียบๆแล้วมิสซิสเดลานี่เนี่ยชอบพูดเสียงดังๆนะครับ ซึ่งสำหรับมาซี่ในตอนเด็กเนี่ยเธอเป็นคนที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ซึ่งในวัยเด็กนะครับวันซวยวันหนึ่งของมาซี่นะครับเธอกำลังกินอาหารกลางวันในโรงอาหารตอนที่มิสซิสเดลานี่มาพาตัวเธอไป นะครับเธอยืนขวางประตูแล้วตะโกนเรียกชื่อมาซี่นะครับก่อนที่จะหันตัวเดินนำไปทางโถงทางเดินนะครับ ซึ่งเธอก็ได้ยินเด็กคนอื่นพูดว่าโอ้เธอซวยแล้วล่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยก็จะจ้องมองมาที่เธอนะครับแล้วก็ ตอนที่มาซี่เนี่ยลุกลี้ลุกลนวิ่งตามไปนะครับ ขณะที่ออกจากโรงอาหารอย่างตื่นตระหนกเนี่ยเธอไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังห่อไอศกรีมแซนด์วิชนะครับที่ยังไม่ได้แกะไว้ในมือตอนเดินผ่านห้องน้ำเธอเลยพยายามจะเอามันไปทิ้งในนั้น มิสซิสเดลานี่ก็เตือนเสมอว่าฉันมีตาหลังซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าเธอไม่แม้แต่จะหันหลังมาตอนที่ตะเบงเสียงว่า อย่าได้กล้าเข้าไปหลบในห้องน้ำเชียวนะนะครับซึ่งนึกภาพมาซี่แบบกำลังลุกลี้ลุกลนจะเอาไอติมไปทิ้งอะไรเงี้ย แล้ว เธอบอกว่าการนำอาหารออกจากโรงอาหารถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎนะ แล้วเธอก็เอาไอศกรีมไปทิ้งไม่ได้ด้วยเพราะว่ามิสซิสเดลานี่เนี่ยจับตาดูเธอเธอก็เลยทำสิ่งเดียวที่ตอนนั้นเธอคิดได้ก็คือแอบเอาห่อไอศกรีมเนี่ยแซนด์วิชเนี่ยนะครับใส่ลงไปในถุงเท้า <laughs> ซึ่ง ทุกคนก็อยากจะถามว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำได้จริงๆหรอมาซี่ในตอนนั้นซึ่งเธอบอกว่าจริงๆมันก็ทำได้หลายอย่างอย่างเช่นทิ้งลงพื้นไปเลย โยนให้เพื่อน กินเองเลยก็ได้แต่ว่าบางทีมันอาจไม่ใช่สิ่งเดียวที่เธอคิดในตอนนั้นนะครับ นั่นแหละแล้วพอเมื่อไปถึงห้องเรียนปุ๊บมิสซิสเดลานี่ก็ตะเบงเสียงดุเธอเรื่องที่เธอทิ้งเศษดินสอไม้ที่เหลาไว้ใต้โต๊ะเรียนของเธอนะครับ ซึ่งเธอก้มหน้าเพื่อเลี่ยงสายตาครูเพราะว่าเธอกลัวสายตาครูมาก แล้วมิสซิสเดลานี่ก็โมโหขึ้นไปอีกบอกว่ามองหน้าฉันด้วยตอนที่ฉันกำลังพูดกับเธอเนี่ย นะครับเธอมีอะไรจะแก้ตัวไหม ซึ่งมิสซิเดลานี่ซึ่งมาซี่เนี่ยก็กลัวมากตอนนั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปซึ่งความกดดันในการเผชิญหน้ามันหนักหนาเกินไปและเธอไม่สามารถร้อยเรียงความคิดของตัวเองออกมาเป็นคำพูดได้ มิสซิเดลานี่ก็ตอบไปอีกว่า นี่เธอทำเป็นไม่สนใจฉันเหรอแล้วก็ blah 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 นะครับ แล้วสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เกิดขึ้นไอศกรีมแซนด์วิชละลายแล้วไหลซึมผ่านถุงเท้าออกมาแล้วก็เจิ่งนองในรองเท้าของเธอแล้วก็ไหลเยิ้มลงบนพื้นจนเป็นแอ่งน้ำนะครับ ซึ่งมิสซิเดลานี่ปิดปากฉับนะครับเธอไม่เคยปิดปากเงียบแบบนี้เด็ก introvert แบบเธอมักจะชอบความเงียบใช่ไหมแต่ว่า ความเงียบแบบนี้เธอกลัวนะครับ มิสซิเดลานี่ก้มตัวลงมาช้าๆจนห่างหน้าเธอไม่กี่เซนแล้วก็บอกว่า ฉันจะกักตัวเธอไว้และเธอจะต้องช่วยภารโรงทำความสะอาดโรงเรียนนะครับเธอจะไม่ได้กลับบ้านพร้อมรถโรงเรียนนะครับซึ่ง ตอนนั้นมาซี่ก็โดนกักตัวนะครับแล้วก็ทำโทษให้เช็ดพื้นนะครับแล้วก็ทำความสะอาดห้องซึ่งแบบเธอบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบ เธอร้องไห้หนักมากแล้วก็ กลัวมากๆนะครับซึ่งเรื่องนี้จบแล้วมันเป็นไงใช่ไหม นี่คือเรื่องน่าอายของ มาซี่ใช่ไหมครับแต่ว่าเธอบอกว่าเธออาจจะมาอธิบายนะว่าตอนนั้นเธอเป็นอะไรทำไมเธอถึงทำแบบนั้นนะครับ เธอบอกว่า มิสซิสเดลานี่เนี่ยเรียกออกไปหาอย่างเปิดเผยทำให้เป็นจุดสนใจกลางสายตาเพื่อนๆใช่ไหม แล้วก็ปกติแล้วคน introvert จะรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเป็นจุดเด่น แต่ว่าจะตอบสนองได้ดีกว่าหากแบบมิสซิสเดลานี่มาเรียกไปพบเงียบๆอะไรเงี้ย มาซี่ก็คงไม่ตื่นตระหนกจนหยิบไอศครีมติดมือไปด้วยหรอกใช่ไหมครับ 2. ตอนที่เธอพยายามทิ้งไอศครีมแซนด์วิชมิสซิสเดลานี่ตีความเจตนาของเธอผิดและสรุปไปในทางเลวร้ายเป็นเรื่องธรรมดาที่เหล่า introvert จะอยากแก้ปัญหาโดยที่ไม่ถามความเห็นหรือขออนุญาตคนอื่นซึ่งถ้ามาซี่บอกว่าเธอจะทิ้ง ไอศครีมเนี่ย เธออาจจะไม่ทำเรื่องอะไรแบบนั้นก็ได้ 3ครับเหล่า introvert มักจะคิดอย่างลึกซึ้งแต่ไม่ฉับไวเมื่อไม่มีเวลาให้พิจารณาทางเลือกเธอก็เลยตัดสินใจแย่ๆโดยการใส่ไอศครีมแซนด์วิชลงไปในถุงเท้าซึ่งมันย้อนกลับไปแล้วมันดูไม่จืดเอาเลยนะครับ4คือวิธีการของมิสซิสเดลานี่ไม่ใช่วิธีการที่ดีสำหรับการ รับมือกับความขัดแย้งกับคน introvert การตะคอกสั่งให้มองหน้าอย่างเกรี้ยวกราด ละเลยพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็คุกคามอย่างเห็นได้ชัด 5. สุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายก็ต่างขาดความเข้าใจซึ่งกันและกันซึ่งมิสซิสเดลานี่ทึกทักเอาเองว่าเธอไม่สนใจ ตอนที่มาซี่ไม่สามารถตอบเธอกลับไปได้ซึ่ง เธอก็ตีความการลงโทษของมิสซิสเดลานี่ผิดไปมากนะครับเหล่า introvert มักจะมีสมองที่วุ่นวายแล้วก็จินตนาการที่มันเลวร้ายกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ introvert จะต้องเจอนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์แบบนี้ก็ นะครับก็มาแชร์กันได้นะครับ ซึ่งเธอบอกว่าเธอขอเสนอกลยุทธ์ที่ช่วยทำลายรูปแบบการคิดที่เป็นอันตรายสำหรับคน introvert นั้นต่อไปนี้นะครับ เธอบอกว่า ระหว่างที่มองย้อนกลับไปยังประสบการณ์เด็กๆเนี่ยเราอาจจะคิดว่าตอนนั้นอะ มันน่ากลัวใช่ไหมแล้วก็เรารู้สึกอาย รู้สึก ต้องการผู้ใหญ่นะตอนนั้นใช่ไหมแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่เรา ผ่านไปนานแล้วแม้แต่เด็กๆมากๆเราก็ยังจำอะซึ่งสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดไม่ดีกับเราเรายังจำมากๆแล้วก็เธอมีวิธีที่ง่ายๆนะผมสรุปง่ายๆเลยก็คือ เราให้เรานึกย้อนไปในตอนนั้นแล้วก็แก้ไข ความคิดเนี่ยแหละในหัวในอดีตนะเปลี่ยน ให้มันดีขึ้นนะครับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นอย่างเช่นแบบ เราอาจจะไม่พูด สิ่งนั้นออกไปหรือว่าเราอาจจะตอบโต้กลับ ในความคิดของเรานะแบบถ้าเราย้อนกลับไปได้อะไรเงี้ย ซึ่งมันสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับ ตัวตนของเราได้ในผ่านการปลอบประโลมแล้วก็ให้กำลังใจตัวตนวัยเด็กของเรานะครับหรืออย่างหนึ่งก็คือ ให้เรานึกย้อนว่าเราในตอนโตไปปลอบใจเราในตอนเด็กว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่เธอโดนดุนายโดนดุมันไม่ได้เป็นเรื่องแย่นะผู้ใหญ่คนนั้นเขาอาจจะเข้าใจผิด หรือว่านายไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะอะไรแบบนี้ก็กลับไปปลอบตัวเองในตอนเด็กซึ่งมันสามารถช่วยปลอบประโลมเราได้มากๆนะครับ นี่เป็นสิ่งที่มาซี่ให้เราไว้นะครับ ก็ยังไม่จบนะครับก็ยังมีอีกหลายตอนนะครับซึ่งวันนี้เป็นตอนแรกนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ